สวัสดีค่ะ มีวิธีผูกเปลมาแนะนำค่ะ แบบที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ม้วนแบบนี้สามรอบค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเรานำปลายเชือกค่ะมาสอด พับแล้วก็สอดเข้าตรงกลางระหว่างเชือกสองเส้นค่ะ จากนั้นดึงให้แน่น แกะง่ายค่ะ เพียงแค่ดึงเรียบร้อยค่ะ ต่อไปแบบที่สองค่ะ คล้ายๆแบบที่หนึ่ง แต่ว่าม้วนหนึ่งครั้งแล้วก็ไปสอดเข้ากับเส้นรอบเสาประมาณสองรอบ หนึ่ง สอง จากนั้นนำเชือกสอดจากด้านล่างขึ้นบนระหว่างเชือกสองเส้นค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่น แกะง่ายเหมือนกันค่ะ ดึงแล้วก็ดึงเชือกออก ตามรอบที่สอด